สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องข้อมูลชุดหนึ่งที่ก็น่าสนใจแล้วก็ค่อนข้างน่าตกใจเหมือนกันครับ เป็นรายงานเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่อ้างว่าเป็นการโจมตีตอบโต้ครั้งใหญ่เลย จากซีเรียต่ออิสราเอลนะครับ มีการพูดถึงการใช้ขีปนาวุธทำลายเขื่อนสำคัญ จนทำให้เกิดน้ำท่วมใหญ่เลยในอิสราเอล
ค่ะ เป็นข้อมูลที่ดูรุนแรงมากนะคะ
ใช่ครับ ข้อมูลชุดนี้เท่าที่ทราบคือมาจากแหล่งข่าว อย่างเช่นวิดีโอ YouTube ที่เขานำเสนอสถานการณ์นี้ เราก็จะมาลองดูกันในรายละเอียดตามที่แหล่งข้อมูลนี้เขาว่ามานะครับ ทั้งเหตุผลเบื้องหลังตามที่เขาอ้าง ผลกระทบที่เกิดขึ้น แล้วก็ นัยยะที่อาจจะตามมา ลองไปสำรวจข้อมูลนี้กันครับ
ก็น่าสนใจค่ะว่าข้อมูลเขาจะนำเสนอภาพออกมาแบบไหน
จุดหนึ่งที่ข้อมูลนี้เขาเน้นมากๆเลยนะครับ คือสกิลของความเสียหายหรือภัยพิบัติที่บรรยายไว้ มีการใช้คำว่าน้ำท่วมระดับวันสิ้นโลกเลยทีเดียว
โห
แล้วก็ที่น่าสังเกตคือตัวเลขผู้ได้รับผลกระทบที่เขาอ้างเนี่ยสูงถึงประมาณ 20 ล้านคน ซึ่ง ตัวเลขนี้มันดูเหมือนจะตั้งใจสะท้อนความเสียหายที่มันใหญ่มากๆ ตามมุมมองของแหล่งข้อมูลนี้เลย
ค่ะ 20 ล้านคนนี้เยอะมากจริง ๆ นะคะให้เทียบกับประชากรในพื้นที่
ใช่ครับ เอาละครับ ลองมาดูรายละเอียดการโจมตีตามที่ข้อมูลนี้เขาเล่า คือเขาระบุว่าเป็นการใช้ขีปนาวุธพิสัยไกลที่ มีความแม่นจำสูงด้วย โจมตีเขื่อนใหญ่ของอิสราเอลเลยตอนกลางดึก
โจมตีตอนกลางคืนด้วย
ครับ ผลกระทบทันทีที่ตามมาตามที่ข้อมูลเขาบรรยายนี้ เรียกว่าเป็นภาพที่แบบ น่ากลัวมากครับ น้ำมหาศาลนี่ทะลักทั่วเมืองใหญ่ ๆ อย่างเทลอาวีฟ ไฮฟา แล้วก็บางส่วนของเยรูซาเล็มด้วย สร้างความเสียหายให้บ้านเรือน โครงสร้างพื้นฐานนี่พังหมด ระบบสาธารณูปโภคก็ถูกตัดขาด
ค่ะ การเดินทางการคมนาคมก็คงเป็นอัมพาตไปเลยนะคะ
ถูกต้องครับ คนก็ติดค้างรอความช่วยเหลือกันทำกลางความแบบโกลาหล การติดต่อสื่อสารก็ขาดหาย ของจำเป็นก็ขาดแคลน บรรยากาศที่แหล่งข้อมูลพยายามจะสื่อออกมานี่คือเหมือนฉากในหนังวันสิ้นโลกเลยครับ
ซีเรียอ้างในการโจมตีครั้งนี้ไหมคะว่าทำไมถึงต้องทำแบบนี้
มีค่ะ คือสิ่งที่ข้อมูลนี้ชี้ให้เห็นเนี่ยคือบริบทแล้วก็เหตุผลที่ซีเรียเขากล่าวอ้างในการลงมือครั้งนี้ แหล่งข้อมูลระบุว่านี่เป็นการตอบโต้
อ๋อ ตอบโต้
ค่ะ ตอบโต้การโจมตีทางอากาศที่อิสราเอลเคยทำกับเมืองสำคัญในซีเรีย อย่างดามัสกัส อเลปโป ก่อนหน้านั้น ซึ่งการโจมตีของอิสราเอลตอนนั้นมันส่งผลกระทบต่อโครงสร้างพลังงาน แล้วก็พลเรือนด้วย
อืม อืม เข้าใจค่ะ
แล้วก็มีการอ้างอิงคำพูดที่ สะท้อนความรู้สึกค่อนข้างรุนแรงจากฝั่งซีเรียนะคะทำนองว่าถ้าพวกเขาคิดจะทำลายเมืองเรา เราก็มีสิทธิ์เปลี่ยนแผ่นดินเขาให้เป็นมหาสมุทรอะไรแบบนี้
โห
ค่ะ หรือถ้าเขาจุดไฟเราจะจมเขาอะไรทำนองนั้น การเลือกโจมตีเขื่อนเนี่ยเลยถูกนำเสนอว่าเป็นการกระทำเชิงยุทธศาสตร์ ที่มุ่งเป้าไปที่จุดอ่อนของอิสราเอลเลย เพราะอิสราเอลพึ่งพาน้ำมากในพื้นที่ที่ค่อนข้างแห้งแล้งนะคะ ก็เหมือนกับเป็นการ
หยุดลมหายใจ ตามการตีความของแหล่งข้อมูลนี้ค่ะ เขาตอบสนองต่อสถานการณ์ฉุกเฉิน ที่แหล่งข่าวบรรยายไว้นี่ยังไงบ้างครับ
ข้อมูลที่ได้มานะคะ ระบุว่าก็มีการประกาศภาวะฉุกเฉิน ระดมกำลังพล แต่ว่าในขณะเดียวกันก็ชี้ให้เห็นถึงความท้าทายอย่างมากในการรับมือนะคะ ทั้งความล่าช้าความโกลาหลที่เกิดขึ้น ในการจัดการสถานการณ์ภัยพิบัติที่มันใหญ่ขนาดนี้ค่ะ
ครับ ใหญ่และฉับพลันมาก
ใช่ค่ะ แล้วประเด็นที่ข้อมูลนี้ให้ความสำคัญเป็นพิเศษเลยก็คือ เสียงวิพากษ์วิจารณ์ที่เกิดขึ้นภายในอิสราเอลเอง
อ๋อ มีเสียงวิจารณ์ภายในด้วย
มีค่ะ มีการตั้งคำถามถึงการตอบสนองของรัฐบาล แล้วก็ลำดับความสำคัญของกองกำลังป้องกันอิสราเอลหรือ IDF นะคะ ที่ถูกวิจารณ์ว่าเหมือนจะมุ่งเน้นปกป้องพวกยุทโธปกรณ์ คลังอาวุธ มากกว่าจะรีบไปช่วยเหลือพลเรือน
อืม
มันก็เลยทำให้เกิดความรู้สึกเหมือนถูกทอดทิ้งตามมา นอกจากนี้ก็ยังมีการวิจารณ์เรื่องการขาดการเตรียมพร้อมรับมือภัยพิบัติแบบนี้ แล้วก็ผลกระทบทางการเมืองที่ฝ่ายค้านก็ออกมาโจมตีรัฐบาล
ครับ
ในโซเชียลมีเดียเองก็มีการพูดถึงเชิงเสียดสีเหมือนกันนะคะ เช่นเปรียบเทียบระบบป้องกัน Iron Dome ว่าตอนนี้อาจจะต้องการ Iron Umbrella หรือร่มเหล็กมากกว่าอะไรแบบนี้ค่ะ
<laughs> ครับ เข้าใจเลย แหล่งข่าวที่เรากำลังดูกันอยู่นี่ เขาให้ภาพการวิจารณ์ภายในอิสราเอลที่ค่อนข้างเข้มข้นเหมือนกันนะครับ และเขามีให้ข้อมูลมุมมองจากฝั่งรัฐบาลอิสราเอลต่อคำวิจารณ์พวกนี้ด้วยไหมครับ หรือว่าเน้นไปที่เสียงวิจารณ์เป็นหลักเลย
จากข้อมูลที่เรามีตอนนี้ ดูเหมือนจะเน้นนำเสนอเสียงวิพากษ์วิจารณ์ แล้วก็ความรู้สึกไม่พอใจของประชาชนเป็นหลักนะคะ ยังไม่ค่อยเห็นรายละเอียดเกี่ยวกับมุมมองหรือคำชี้แจงจากฝั่งรัฐบาลอิสราเอลต่อข้อกล่าวหาเหล่านี้มากเท่าไหร่ค่ะ
ครับผม เรื่องใหญ่ระดับนี้แน่นอนว่าต้องมีปฏิกิริยาจากนานาชาติด้วย ข้อมูลที่เรามีนี่เขาพูดถึงเรื่องนี้ว่ายังไงบ้างครับ
ก็ตามข้อมูลที่ระบุมานะคะ สหรัฐก็แสดงท่าทีสนับสนุนอิสราเอล ในขณะที่สหภาพยุโรปหรือ EU ก็เรียกร้องให้มีการหยุดยิง
ครับ
แต่ว่าในอีกด้านหนึ่งนะคะ ประเทศอาหรับบางส่วนแล้วก็สื่อในโลกอาหรับบางสำนักเนี่ย กลับมองว่าการกระทำของซีเรียครั้งนี้เป็นการตอบโต้ที่สมเหตุสมผล
อ๋อ มองต่างกันไป
ใช่ค่ะ มีการใช้พาดหัวข่าวหรือ Hashtag อย่าง #IsraelUnderwater หรือ #FloodOfJustice ที่ถูกพูดถึงกันเยอะตามรายงานที่ว่ามานะคะ
อืม อืม น่าสนใจครับ
ทีนี้ถ้าเรามาดูนัยยะสำคัญตามที่แหล่งข้อมูลนี้นำเสนอนะคะ เหตุการณ์นี้เนี่ยส่งผลกระทบทางจิตวิทยาต่ออิสราเอล ค่อนข้างรุนแรงมาก ซึ่งข้อมูลทีนี้เขาเรียกว่าเป็นการทำลายความเชื่อมั่นเลยทีเดียว
ทำลายความเชื่อมั่นเลย
ค่ะ นอกจากนั้นเนี่ยยังชี้ให้เห็นถึงความเป็นไปได้ที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงในพลวัตของความขัดแย้ง คือการนำเอาทรัพยากรธรรมชาติอย่างน้ำมาใช้เป็นอาวุธหรือที่เรียกว่าสงครามน้ำ
สงครามน้ำ
ใช่ค่ะ ซึ่งมันอาจจะนำไปสู่วิกฤตด้านมนุษยธรรมที่ซับซ้อนมากขึ้น แล้วก็การฟื้นฟูที่อาจจะยาวนานมาก รวมทั้งมีโอกาสที่จะทำให้ความขัดแย้งในภูมิภาคมัน รุนแรงยกระดับขึ้นไปอีกค่ะ
ครับ โดยสรุปนะครับจากข้อมูลที่เราได้สำรวจกันวันนี้เนี่ยนี่คือภาพของเหตุการณ์โจมตีเขื่อนครั้งใหญ่โดยซีเรีย ตามคำกล่าวอ้างเพื่อตอบโต้อิสราเอล ซึ่งส่งผลกระทบมหาศาลทั้งทางกายภาพ แล้วก็ ทางจิตใจด้วยตามที่แหล่งข้อมูลนี้เขาบรรยายไว้ แล้วก็อาจจะเป็นสัญญาณที่บ่งชี้ถึงรูปแบบความขัดแย้งใหม่ที่ ก็น่ากังวลเหมือนกันในภูมิภาคตามมุมมองที่นำเสนอในข้อมูลชุดนี้ครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็มีประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจแล้วก็อยากชวนให้คิดต่อยอดจากข้อมูลที่เราคุยกันวันนี้นะคะ คือนอกเหนือจากผลกระทบทางการเมือง ความเสียหายทางวัตถุ หรือผลกระทบทางใจที่แหล่งข้อมูลนี้เขาเน้นย้ำมาแล้วเนี่ย การจงใจใช้ทับทรัพยากรน้ำปริมาณมหาศาลมาเป็นอาวุธในลักษณะนี้ มันอาจจะนำไปสู่ผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมในระยะยาวที่เราอาจจะยังคาดไม่ถึงก็ได้นะคะ
อ๋อ เรื่องสิ่งแวดล้อม
ค่ะ โดยเฉพาะในภูมิภาคที่ก็รู้อยู่ว่ามีความเปราะบางเรื่องทรัพยากรน้ำอยู่แล้ว ผลกระทบมันจะเป็นยังไงต่อไป อันนี้ก็น่าคิดเหมือนกันค่ะ อาจจะต้องจับตาดูกันต่อไปนะคะ
เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากครับ ขอบคุณมากครับสำหรับข้อมูลและการวิเคราะห์ในวันนี้ครับ
ยินดีค่ะ